สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดดาบ The Hermit นะคะ สามถ้วย The Chariot ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับกิเลสนะคะ ความอยากจะได้นั่น ความอยากจะได้นี่ บางคนนะคะ กินทานอาหารนอกบ้านตลอดนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการกินการทานนะคะ กับคนร่วม เขาเรียกว่ากับคนหมู่มากนะคะ บางคนอาจจะได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ งานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับการกินการทานนะคะ ซื้อความสุขนะคะ การเดินทาง บางคนมีโอกาสเดินทางได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ หรือบางคนในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมไปขอพรนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ใครที่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทางด้านของการเรียนการศึกษาช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนปกปิดเรื่องการเงิน แอบยักยอกเงิน แอบซ่อนเงิน หรือบางคนแอบมีกิ๊ก แอบมีเขาเรียกว่าแอบส่องแอบมองคนอื่นที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข 7 9 3 7 นะคะ 7 9 3 7 นะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ Temperance Devil 6ถ้วย 10ถ้วย คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะณช่วงนี้นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหาร หรือว่ากินทานอาหารร่วมกันนะคะนะความสุขนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้ว อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอด เรียกว่าการค้าการขายลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะณช่วงนี้นะคะชีพจรลงเท้านะคะ การเดินทางนะคะ หรือว่าบางคนมีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะ นะบางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานที่ติดต่อการพูดการคุยการติดต่อการสื่อสารนะคะ ช่วงนี้นะคะจะได้ดีนะคะ บางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อาโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะ บางคนกินทานอาหารร่วมกันกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้กินทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะนะเขาเรียกว่าการเงินมักจะหมดไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเอง หรือบางคนมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ มักจะหมดไปกับคนรัก มักจะหมดกับคนที่เราเป็นห่วงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักใครที่โกรธกันเคืองกันทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะ มาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ มา U-turn return กันใหม่นะคะ ด้วยอิทธิพลของ 6 ถ้วย 10 ถ้วยนะคะนะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจ บางคนเจอกันใน โลกออนไลน์ หรือบางคนเจอกันในสถานที่ อาโคจรก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 4560 นะคะ 4560 นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารโหคนวันอังคาร 9 เหรียญ 4 ดาบ ด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครรอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่บ้างนะคะ มีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือนะคะการค้าการขายก็เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามา ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ4 ดาบรอเวลารอจังหวะ รอโอกาสนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ การเงินดีมากนะคะ นะช่วงนี้เขาเรียกการเงินสะพัดดีนะคะ หมุนคล่องนะคะ คิงดาบการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะต้องก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะถ้าในเรื่องของการงานคุณมีความรับผิดชอบดีมากนะคะสุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะบางคนปวดฟันนะคะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9400นะคะ9400นะคะ ต่อไปคนวันพุธ เฮ้ยขอโทษ คนวันพุธ คนวันพุธ10ถ้วยเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะช่วงนี้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะนะกินทานอาหารร่วมกันนะคะนะ3ถ้วย10ถ้วยนะคะมักจะได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะนะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หรือว่าก็เรียกว่าช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจานะคะมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ นะกินทานนะคะอาหารทะเลนะคะ นะมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะหรือบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะโอ้โหดวงดีนะคะ Wheel Fortune ความโชคดีความดวงเฮงนะคะนะจะได้มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงดวงของเรากำลังจะมีความปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามกรงล้อนะคะเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงหรือใครบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะพวก กู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีหรือได้รับมรดกนะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้มีโอกาสถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานนะคะอยู่ด้วยกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะคนโสดนะคะก็จะได้พบคนถูกอกถูกใจนะคะโชคลาภนะคะ บ้านเลขที่หรือว่าเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0360นะคะ0360นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ9เหรียญการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ นะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่การค้าการขายจะมีเม็ดเงินเข้ามาช่วงนี้นะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ9ไม้เท้านะคะนะการงานนะคะงานเยอะงานมากเขาเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ10เหรียญการเงินดีคนวันพฤหัสนะคะ9เหรียญ10เหรียญนะคะ นะการ การค้าการขายนะคะขายดิบขายดีนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อเรื่องธุรกิจช่วงนี้นะคะหรือว่าเรื่องการเงินเขาเรียกว่า จะประสบผลสำเร็จการเดินทางการติดต่องานการประสานงานนะคะ นะก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะเรื่องการงานนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะบางคนเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9900นะคะ9900นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์สามไม้เท้าการงานนะคะขยันมีโอกาสขยับขยายงานนะคะ นะเขาเรียกว่าทำงานบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างช่วงนี้การเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาบางคนหมุนติ้วๆนะคะมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่เรียกว่ารายจ่ายมารออยู่หน้าประตูเลยนะคะ นะบางคนเขาเรียกว่า ค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะมารออยู่หน้าประตูเต็มไปหมดโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะห้าไม้เท้าการงานนะคะวันนี้งานเยอะหรือเรียกว่าการงานที่มีการแข่งขันสูงใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะระหว่างเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะมีห้าไม้เท้านะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสมีปากเสียงความคิดเห็นที่สวนทางกันหรืออาจบางคนอาจจะเป็นกับคนลูกค้าก็ได้กับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะมีโอกาสมีปากขอโทษมีโอกาสมีปากเสียงนะคะกับคนรักก็ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้นะคะเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะกล้ามเนื้อนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3525นะคะ3525ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์9ไม้เท้า The Emperor ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ งานเยอะหรือเรียกว่าบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะแต่คุณเป็นคนที่ ถึกอึดนะคะอดทนนะคะเขาเรียกว่าขึ้น Emperor มุ่งมั่นนะคะแข็งแกร่งนะคะช่วงนี้บางคนมีโอกาสได้งานใหญ่หรือว่ามีโอกาสเดินทาง ไปทำงานได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภทงานต่างชาตินะคะ ต่างภาษาพวกช่วงนี้นะคะค่อนข้างโดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะนะการทำวีซ่านะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนประสบผลสำเร็จทรงถ้วยนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆนะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ เก้าดาบกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่าง กังวลใจกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะคะ กังวลใจไปก่อน ช่วงนี้คนวันเสาร์มีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะ แต่ก็มีโอกาสเติบโต มีโอกาสก็เรียกว่ามีโอกาส ผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ หรือเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมนะคะ พักผ่อนน้อยหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นระวังไมเกรนความดันวิงเวียนศีรษะเจ็บคอนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่รักกันดีอยู่คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี power ก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข 9 4 2 9 นะคะ 9 4 2 9 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ